ละมือนี่เป็นมือเต้าของเรา ผู้มาเยือน เกือบพอเดือนแต่เตรียมงาน สู่ประกาศมีความพร้อม ลาชาวพระลามานอมรอดูจนแน่นดัง ต่างเมืองลังไหลไหลไหลเข้าสู่สนาม
เห็นแล้วผัวหัวยามยามคือพันดีใจลาย มีองค์ชายไหลมา โอ้โอ้โอ้ จากต่างเมืองเด้อเป็นลอย
มนทาเอ๋ยไผเดนอสิได้เป็นเคยคอย ทั้งเจ็ดคนให้เจ้าเบิ่งอีกบ่เอิงสิได้หูคอยดูไว้ดอกซอยกัน เอ้ย
ลูกสาวเฮาทอนั่นสิเป็นผู้เดาตัดสิน ไผทวินเอาไผ แล้วแต่ใจบ่มีเว้า
ละจนเวลาแล้วเด้อเท่า ลูกของเฮาสิเลือกคู่พวกอามาตย์ยาชาอยู่ น้ำบุงชายสู่กรรมนำมา เขา สู่สนาม สู่ไอ้พ่องามโอ้ โอ้ ยโอ้ยในยามนี้
ขอเดชะพระอายาประพลเกล้าพระเจ้าค่ะครับ
นี่ทละมาดหลอดอามาตย์ขอเด้ยการที่เราให้พวกเจ้านี่ไปป่าวประกาศตามร้อยเอ็ดเจ็ดหอเมืองนั่น
ครับ
ในวันนี้มีไผมากันหรือไม่เนี่ยฮะ
ขอเดชะพระองค์เอ้ยเดี๋ยวนี้ชายโสดชายหนุ่มมาเต็มพระราชวังเราเลยพระเจ้าค่ะ
มาถึงพระราชวังแล้ว
ครับ
พามาถึงพระราชวังแล้วไปนำพาเข้ามายังของพระลงเลย
แต่ว่าพระองค์ควร
เดี๋ยวมาสิเลยเวลาสมควรก่อน
จะใส่แมสนะพระองค์เอ้ย เพราะว่าช่วงนี้โควิดมันหลายซะเหลือเกินพระเจ้าค่ะ
พวกเจ้านี่ไปหลายบ้านต่างเมือง
ครับ
จำเป็นจะต้องใส่
โอ้ เอาเช่นนั้นเลยพระองค์
ไปนำเรา องค์ชายนี่เข้ามาในเวียงในวังของเราไป
รับด้วยกาพระองค์เอ้ย อ้าว ชายโสดชายหนุ่มผม ฟังข้าพเจ้าให้ดี เสด็จเข้าสู่ท้องพระโรงแล้ว
หลายบ้านหลายเมืองมันบ่ โอ้ยมาจากไหนเนาะ
อันนี้ เจ้าชายมาจากเมืองน้ำมีหก
โอ้ยหลายบ้านเนาะ
หมดเล่นน้ำกูเลย เอาเช่นเช่นเช่นพระเจ้าเชิญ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 พระเจ้าค่ะเชิญ เชิญพระเจ้าค่ะเชิญ เชิญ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 
จะ พวกข้าพเจ้า ปิดองค์ชายมาจากต่างบ้านต่างเมือง ขอถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เป็นการล่วงหน้าพระเจ้าค่ะ
ความสุขจะมีแก่พวกเจ้าเถิด
คือตอนนี้พวกข้าพเจ้าได้ยินเขาว่า เสด็จพ่อเฒ่า ได้เป่าประกาศว่าจะจัดพิธีเรื่องนะครู ให้ ว่าที่ภรรยาพวกข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้านี่พ่อสีได้ พ่อน้องนางนี่ไปเป็นภรรยาบ่นอพระเจ้าค่ะ
เข้าใจตรงกันแล้วล่ะองค์ชายเอ้ยคือในมือนี้เราสิมีพิธีเลือกเนื้อคู่ให้ลูกสาวทั้ง7คนของเรากติกานั่นก็คือถ้าหากว่าลูกสาวของเรานั้นเอามาไล่ไปครองชายไหน นั่นก็หมายความว่าคนนั้นสิเป็นราชบุตรเขยของเราเอาล่ะถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วก็ให้ยืนเรียงแถวกันเพื่อว่าลูกสาวของเรานี่จะได้หน้ากันชัดๆ
เอาแถวตรง
วิลาวันลูกหลานเป็นผู้ใหญ่ผู้ต้นหมู่มักไผ่ชอบไผ่พาน้องพานุ่งนี่ไปเลือกเอาเลยไปลูกไป พ่อกับแม่นี่ตามใจลูกเด้อ
เอาเมีย
เรียกดีๆนะเพคะ
วิลาวันลูกผู้ ตน เป็นคนผู้เอ่ยใหญ่ ถือมาไล่ยางอ้อมบ่ท่านกล้าย้อนมาอายเดนู นี่จะบอกรอคักแท้ แต่เป็นสาวเด้อขึ้นใด บ่เคยหมายใจใด เดี๋ยวนี้ใจ เวลามันสั่นบ่เศร้าทั้งเหงา จอย มาไล่กำพวงหน่อย สวมมือ ให้คุณ พี่
พระน้องนางเป็นยัง
ตัดสินใจเลือกผู้นี้เป็นเคยตนที่พอนะ
เอาผู้นี้ติลูก
พอเลือกคักอะที่เรียกง่ายอยู่ดอกเพราะว่าอ้วนแล้วว่ากินต่อไปดอกพอ
บาด พระน้องนางคือใจตรงกันแท้
ครับ
เอาเนาะตรงกันแต่โดนแล้วหลายปีแล้วแม่แล้วลูก
ตรงกันอีหลี มากสาวเถ่า
แม่แล้วพี่
แต่ว่า
โอ้ยอย่ามาสั่นมาซี่ถอ
ยังยีก
พระธิดาเพคะม่อมฉันขอสอดได้ไหมคะ
ซอยยัง
ข้าได้ผัวมือนี้มืออื่นพากันไปเอายาเบาหวานโลดเพคะ
โอ้
บ่ไปเอาดอกลูกเอ้ยแม่บ่ไปดอก มันเฒ่าไปเอาเบาหวานนั่นแม่บ่อยากได้
ไปลูกหลาไป มักไผชอบไผไปเลือกไปลูก
อีมันเคยเด่นกับว่าขึ้นมาดิอีหาหมกมันเนี่ย
พระธิดาที่สอง เรียก
เพิ่นพักกา ขอเลือกบาง
ด้วย
ยังสองละมองต่าง มองเห็นชายงามงาม โอ้ ย บ่ให้อายโอ้ย มานอนสอน
เอาโลดเพคะมาพูดได้เอาโลดเพคะ
ผมเป็นล้องผิวคำดำดีมีเสน่ห์
เอาผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ
เอาใช้แขกมาเท ไม้ตาไว้ ตั้งแต่เห็น
ลูกสาวเฮาคนนี้มักผู้บ่าวผิวดำ
องค์ชายเมืองแขกได้
ของมาไล่ใจแห้งเต้นเป็นเคย
บัดได้เทียมมาคนดำ
สอง พันปากกาเป็นคนลองได้คู่ครองและเด้อเจ้า
เลือกเอาคนนี้บ่ลูก
เอาคนนี้เลยเจ้าค่ะเสด็จพ่อจังขำจังคมเจ้าค่ะ
วายุ
ยังบ่ยังเนี่ยต้องเลือกแน่นอนเลยองค์ชายยืนเลี้ยงใส่ไล่กันอยู่เนี่ย
นารีนางเดินเข่า เป็นคนสามตามคนพี่
เปิด
เอาจังใดน้อ นี่สามีน้องผู้จังใดเดโน
เลือกมอมฉันแน่เด้อ
อันความรอ พอเลือกได้
โคตรจังใดมาพูดจบผู้งามกระดอกกระเดือเด้อ
แต่จำเป็นสมยอม เลือกหนึ่งคนมานอนสอน
ฝ้าวโลดเพคะแต่ว่าฝ้าวมันสิโลนขวนก่อนนะเพคะ
ไปมาตั้งหลายเรา เอาไปละเนาะ ตกลงเอา เนาะผู้นี้คงดี
โอ้ยเลือกผู้นี้พะนะ รับรองว่าบ่ผิดหวัง มอมฉันนี่ไม่ลงน้ำป่าบุญเนี่ยอยู่บ้านรวยหลายก็มู
เดี๋ยว
ฮะ
กับพี่โลกแดก
เดี๋ยว
มีหอดล่องเห็ดผู้นี้อยู่บ้านนะ
เดี๋ยว
ไอ้หยังอ่ะ
ถือโอกาสโฆษณาสินค้า
โอ้ยบ่ต้องห่วงทางเนี่ยรวยรวยหลายรวยแบบบ่รู้เรื่องบ่รู้เรื่อง
โอ้ยรวยป่านนี้มาล่ำหาสแตกอย่างเนาะ
โฆษณา
โอ้ย ได้บ่เนาะเฮานี่
พระธิดาองค์ต่อไป
มันสิเลือกไผเนาะบาด
ไปชอบไปไปเลือกบังเลือกลูกเด้อ
มันเป็นคุณ
ต้องแม่นเฮาแน่นอนเว้ย
ปัทมานี ใด เป็นคนสีบ่มีถ้อย ถือมาลายเดินลอย องค์ชายคนใดเป็นนุ่มจีนเนาะค่ะ
นุ่มจีน
องค์ชายคนใดเป็นนุ่มจีนคะมักนุ่มจีนค่ะ
มังนุ่มจีนพะนาวา
ว่านี่แหละ
นุ่มจีน ไผเนาะบาด
สิเบ้าเก๊กเบ้าแก้วใส่กันเด็ดเนาะอีแม่
ว่านี่แหละ
ถือมาลายเดินลอยของนุ่มจีนบลอสา
คนเหนือนะเจ้า คนเหนือนะเจ้า
ว่าแม่นุ่มจีน
แม่
ว่าคงจริง
โอ้คงจีนมาคนจีนกับอู่ฮั่นเลย
ถ้ากับไปฉีดวัคซีนไว้ก่อนนะเด้อวัคซีนมาฮอดแล้วนั่นน่ะ
นาดอนน้องเป็นคนหา ผู้หมายตาก็ยังอยู่
อย่าไปใกล้เพื่อน
และอยู่เมืองใดก็บ่ฮู้แต่ตรงที่สเปกหมายเดโน
โอ้ย จะมันสะดิ่งเนาะปาติดา
และเอามาไล่ให้อายเป็นเคยพอบ่ลอดู
สมน้ำหน้าชูแน่ กูได้แล้วเอาตัวออกไป
เอาผู้นี้เราไปข้าเสด็จพอ
พระธิดาที่หก นั่นมา
ไปตัดจะอ่อนเนาะ
ยืนเป็นแถว
ส่งตดเยื
ยืนเป็นแถว
ใจให้คึม
สิบ่ได้น้ำมูดอก
ใจมันซึ้งเกือบสิลาย
อย่านายเพคะขันนายม่อมฉันเอานะเพคะ
แล้วแม่เอ้ยแม่ เกือบเป็นคน ต่อท้าย สิมา
ส่งกันลูกพ่อส่ง
ผู้ใด น้อง
แถวเข้าแถวเดี๋ยวเขาจะมาเรียก
ลาผู้ที่เฮามาเกิดนาไว้
ซูเปอร์เก้เขา
ใจใหญ่พากันจอ
ได้น้ำมูดอก
ถือมาลัย เมียงมอ
ยืนโดนแล้ว ย่างไก่เฮา
สองดู สมุมดาน
สิบ่ได้ดอก
ละคนไล่เมืองลายบ้าน
เอา ไว้ เอ้า
มาเดือง
เอาองค์ชายพวกนี้เราเป็นอีหยังสู
มันยืนโดนเนาะเสียนมันก็ยึด
ห้วย
เป็นไร
เสียนมันยึด
บุ้ย
เดี๋ยว
เป็นไร
ส่งโลส่งโลมันยืนเด้าข้างกันคักหมอนี่
องค์ชายเมืองนี่เป็นอีหยังเพคะ
หม่อมฉันยืนโดนเสียนมันยึดพระเจ้าค่ะ
มาแมนมาแมนมาแมนดอก แล้วขายโรตีหลายโพด
โอ้ยชอบพวกโรตี
พูดเอง
แม่แม่แล้วพีกโรตีโดนโพดแล้วพีกโรตีโดนโพดแล้วละเอวคิด
ยศเอาในเรื่องก่อน
โอเคโอเค
เอา
อีห้านี่
มันถือได้ไหม
ปรึกษาไผเลยเนาะมึงเนาะ
เอาได้ไหมเอามันถือ
เป็นหยังก่อนเดียวนี่
แอลเป็นหยังก่อนเพคะ
หม่อมฉันคิดว่าสิบ่ได้มันยืนโดน
มันเป็นหยังมาเนี่ย
เส้นมันเลย ยึดพระเจ้าค่ะ ยึด
บุ้ย
ยึด ยึดยึด
โอ้ย
เดี๋ยว
เอาผู้นี้ล่ะเพคะเสด็จพ่อ
เอาผู้นี้ติลูก
แม่นเพคะ
แสดงว่าปฏิดาผู้นี้มักเด้า
เดาเลิศ
รจนาลูกหลานเลือลูกสาวหลาของพ่อคนเดียว มักไผชอบไผไปเลือกให้พ่อจากคนกันลูกหลานไป
มักผู้ใดก็เอาโลดไปค่ะ
ต่อไป เป็นคิวของลูกล่า เอาลูกล่า
องค์ชายยังหลายคนนี่เลยลูก
องค์ชายเรือซ้ำนี่บ่จ้าธนมา
ขอได้ชาพระเจ้าค่ะองค์ชายที่หม่อมฉันเกณฑ์มานี่เหลือซ้ำนี่แหละปฏิดาเอ้ย เอา ว่าน่ายากแค่มัน
รจนาใจนี่ว่างบ่เหลือความชายใด
คือว่าจังสันล่ะลูกฮะ
ขออภัยเนื้อหัวอีพ่อนางในวันนี้
ตายบ่บัด
ลูกบ่มีคน ต่อ หัวใจ อภัยก่อน รจนายังอ่อนขอผัดผ่อนต่อเจ้า บิดา เงายาวาน
มาสร้างบาแถ
พระ
า
ฮะนี่
ธิดาเรางามแล้วเลยส่งทาใหญ่จังหน่อยหนึ่ง
นะแม่เอ๋ยแม่ ลูกขออยู่ว่างว่างจากว่างยโม บ่ดึงดันพาลอ โอ้ย แต่ว่าเอา บ่ทันได้
มันค่าอย่างล่ะลูก
แนมเห็นไผ บ่มีต่อ ในตา แม่แต่น้อย บ่สมอยอ้อยเว้า บิดา เจ้า อย่าว่านาง โอ้ยเด้อโน โอ้ โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอนั่นละนาละนา
นี่เราจะน่าบอกพ่อมาดูเป็นยังจังบ่เลือกเนื้อคู่นี่ฮะ
เสด็จพ่อไปคะรจนาว่าท่านได้ถึกตาต้องใจผู้ใดอยู่ในนี้นะ
รจนาบ่ถึกตาต้องใจไผอยู่ในนี่นี่รจนาลูกสิเลือกไผกอะไรอยู่ในนี่หรือลูกจะขัดใจพอนี่ฮะ
พูดไป
รจนาว่าท่านได้มาไผ่ไหมคะเสด็จพ่อ
บ่ถึกใจไผอยู่ในนี่นี่ท่านบา
ครับ
เราให้พวกท่านนี่ไปเป่าประกาศออกมาให้เบิดบ้านเบิดเมืองนั่น
ครับ
ว่าเอาเขามาเบิดหรือไม่ลูกสาวเราบ่ถึกใจไผอยู่ในนี่ฮะ
ขอได้แชร์พระเจ้าค่ะหม่อมฉันเกณฑ์มาปัดอะไรพระองค์เอ้ยชายโฉดชายหนุ่มพระเจ้าค่ะ
มันเบิดแล้วท่านลูกจำเป็นต้องเลือกพอคนใดคนหนึ่งแล้วฮะ
แต่ว่าขันว่าเบิดบ่เบิดคักมาไหนได้พระองค์เอ้ย
เลือกไผกัน
มันเหลือผู้หนึ่งพระเจ้าค่ะเหลือบองอปลาบาใบมันอาศัยอยู่กับท่อมหัวให้ปลายหน้าแต่ว่ามันผู้ให้ ผู้ขาก็เลยบอกมาพระเจ้าค่ะ
นี่ท่านละ
ครับ
มันสิขี้ไล่ทายเปีหูเล่ตาบอดก็ไปตามมันมาเฮ้ยอยากให้ตอนนี้อยากให้ลูกสาวของเรานี่เลือกให้สุดใจเข้าใจบอดีฮะไปตามมาเดี๋ยวนี้
ครับ พระเจ้าค่ะเดี๋ยวรอสักครู่
บังอาจขัดใจเราได้จะไหนกันฮะ
รอสักครู่ โอ้ยเนาะ
องค์แซ่เหลือบักหลายพระธิดาไปหยังคือบ่เลือกไปคะ
ที่ไรมันได้ก็ได้เอามาเนาะกูนี่เนาะ แม่ แม่เนี่ย เนี่ยแม่เนี่ยแม่เนี่ย
เอา
เนี่ยแม่
บุย
มา เนี่ย มา
เอามาเบิ่งซอยกันทำไมซื้อมันโตอีหยังนั่นน่ะ ว้าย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 
ขอได้ชาพระเจ้าค่ะนี่คือเจ้าของป่าบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
โอ้ยคุณพระคุณเจ้า
โอ้ยนะ
มันแต่ใส่มาดำข้างในดองแอบ
นี่ธนบัตร
ครับ
เจ้าปล่อยมันเข้ามาได้จะได้กัน
สยอง
นี่คือเจ้างอปลาบาใบพระเจ้าค่ะ
เกิดว่าการลูกกับเมียเราตายแพ้รับผิดชอบนะฮะ เอามันออกไป
หม่อมฉันจะรับผิดชอบเองพระเจ้าค่ะเดี๋ยว นั่งลงซิดดาว ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระธิดา นี่คือเจ้างอปลาบาใบพระเจ้าค่ะ มันเป็นงอโรงเรียนดีงอปลาพระเจ้าค่ะ
งอปลา
ลูกหลานรจนาไปเลือกเบิ่งกันนะลูกหลามากบ่นะลูกหลาไปเลือกเบิ่งเร็วๆรจนาเร็วๆ
เพคะเสด็จแม่
โอ้ยเนาะ ไปจะกัดปวดแถว
และแนมเห็นงอบาใบจมูกใหญ่ตาโต
เอานะ
เป็นตาหัวพาโล
ขนาดคนหน้าตาดีลูกสาวเขายังบ่สนใจเลย
โอ
สามีบ้าเพราะสนิทให้เป็นนายเจ้าสิมาเอาเป็นไปบ่ได้
้ย
เป็นสลับเพคะเสด็จพี่
บังโต มาดำปี
กระดับมีลีแหละ
ฮอดบ่มีแนวให้ หัวใจ ได้คือต่อ
โตมันดำซ้ำนี่ฮะมันสีดำซ้ำใดมาสมัย
จากเมียงนอพอพาหัวใจ จงหนาวให้หันเข้าเจ้างอภัย
นี่เราจะได้ ยับเข้าไปเห็นยังลูกอย่าบอกมาเดี๋ยวนี้
ถอยมาใหม่รจนา
ละเพี ยง
นี่มาสั่งมาจักยานแต่บัดนี้ฮะ
ละเพียงเห็นหน้านาไทย ใจ สังกินน้องวนา คือเคยเจอกันมาแต่พบใด กันนอน้อง
รจนาเอาตาจ้อง มองดู เจ้างอป่า
นี่ลูกอย่าไปเหลียวบังมันดิ
ถอยมาหาพ่อกับแม่เร็ว
ละสาธุแม่ ขันเคยห่วมกันมาบุญพลามาจองเนา ให้หันเข่าดอกใส่กัน ให้ตางามน้องนั้น มองผ่านลงไป เห็นตัวจริงภายในบ่าวพี่ชายน้องคนนี้
แล้วพอปานมีแนวโน้ม ดึงใจ บ่ได้ห่าง แล้วแม่เอ๋ยแม่
เฮ้ยเฮ้ย
ในลูกก็แม่นลางเหลื
จับมาแม่มารถ
ถอด
องเหลื่อมแม่นดังทอง
มาจับบอกมาเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวนี้
รจนา ถอยมาหาพ่อกับแม่เร็ว
นี่จะรจนา
โอ้ย ให้ตางามน้องนั้นมองผ่านลงไปเห็นตัวจริงภาย ในว่าเอาพี่ชายน้องคนนี้
พ่อน้องนะนี่รจนาคือเป็นแปลกๆนี่ฮะ
รจนา ถอยมาหาพ่อกับแม่เร็ว
จังสิละเห็นคนผู้
ฮอดบ่มีแนวให้หัวใจ ได้คือต่อ
โอ้ยเห็นจังไดองค์หญิงก็บ่เลือกดอก
จากเมียงนอพอ พาหัวใจ จ้องหนาวให้หันเข้าเจ้างอภัย
ดำกระดำ หัวกระหยองบ่มักแน่นอนมันเถอะ
ลำแทนเมืองกันนะ
ละคำเอ่ยคำ
เพียงเห็นอาณาไทย ว่าถ้าแม่ของเงาะได้นี่ของเงาะ
คำเอ่ยคำเพียงเห็นอาณาไทย ใจสังคิดนอนา
รจนาคน ใครบ่สั่งใจ ให้มันสา
ท่านอามาตย์เป็นไงจะพากับแม่ยายตัวเนี่ยฮะ
แม่นี่
อุ้ยมาเก่าโลดไปค้าพระธิดา
มารจนาออกไปแม่ออมแอม
ไปยินดอกไฟค้าเอิ้นก็เอิ้นโลด
พ่อก็บอกต่อมึงหลงก่อนล่ำมีลีติ
ออมแอม
เอาโลดไปค้ามาผู้ใดคล้องเอาโลดไปค้าพระธิดาไม่ต้องล้ำเยื่อเยื่อเพื่อเพื่อดอกไปค้า
แล้วแนมบิดไป
มาผู้ใดคล้องเอาโลดไปค้า
นอหาลา
อันมึงบ่ได้มึงถามกูได้ ส่งจิตไปเนาะหาหลานรจนามาสิ
รจนาสู่ผู้เก่า
เออ
ของมาไล่ให้เจ้า
เอ้า
ไว้ไผ
พระธิดาได้ผัวแล้วจะเห็นบ่
เฮ้ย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 
เป็นแม่น้อง
พระองค์
นั่นละได้ผัวแล้วบัดนี้แล้วข่อยกับเจ้าสิได้กิน
บ่อยู่นำ
เฮ้ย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 
เนี่ยง่วนน่ะนะ
พระองค์
ลาบงัวเด้อมาเด้อมากินลาบ
โอ้ โอ้
นี่นี่
งัวน่ะ
โอ้
ท่านอามาตย์
พระองค์
โอ้ยน้อโอ้
ไปเอามาแล้วขึ้นมาเดี๋ยวนี้
กระมวลไปหนาเนาะจะว่าบ่
กะว่าสระน้องลา
เสด็จพี่มาขออะไรจะไหนไปกันเสด็จพี่
โอ้ยเรียกเอาใจไหน
นี่รจนา
จังที่ละเห็นคนผู้งาม
ไม่ลูกตาบอดหรือมือตาเนี่ยฮะเอามาไล่ไปความของพี่บ้านนั่นจะได้กัน
โอ้ยนะ
ไปเอาขึ้นมาให้พ่อเดี๋ยวนี้
รจนา ของไปแล้วรจนาเอาขึ้นบ่ได้ดอกไปคะเสด็จพ่อ
ฟ้องไปแล้วก็ตามสั่ง รจนาเองเป็นถึงลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
แม่มึง
เหตุไฉนจะมาไล่ไปของสพีบ้าคนต่ำๆแบบนั้น
บุย
ไปเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้พอจะไก่คน
รจนาเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์
เออ
ตัดแล้วขึ้นคำบ่ได้ดอกไปคะเสด็จพ่อ
ขึ้นครับหมด
แม่นไปค่ะ
นี่พระนะไปเบ้ากับลูกเจ้าเดี๋ยวนี้ก่อนจะเคยไปสู้ไปลาคนนี้มันเป็นบ้าไปแล้วนะ
โอ้ยภาษาลูกกับผัวซื้อกระสุน
ลูกหลานรจนาเป็นหยังคือเห็นแบบนี้ลูกหลาแม่
อืม นั่นแหละ
คนดีๆพอหาไม่เลือกไม่อยากเลือกนะ
ว่าน่ะให้ฟังความพ่อความแม่สะเนาะลูกหลาเนาะขั้นหักพ่อหักแม่ รจนานี่ต้องฟังความพ่อความแม่
แม่นเด้
ไปเอาพวกมาได้ใจบักผีบาขึ้นไม่พอกับแม่เนาะลูกหลานเนาะเนาะรจนาเนาะ
แม่นก็ไม่ว่า
เสด็จแม่เพคะ แต่ว่ารจนาหักไอ้งอกไปแล้วเพคะเสด็จแม่
ไปหักมันตอนไหน
เอา มีเด็กนี่ บอกกับเด็กน้อยนี่เขาสิไปใส่อารมณ์จังซั่นบ่ได้เด้เขาต้องอ้อยเอาเด้เด็กแม่
แม่นผู้เนาะแอมเนาะ
อ้อยเอาบลอด
เขาต้องอ้อยเอาตัวเอาอ้อยเอา
ลูกหลานรจนา แม่ว่านี่ให้ฟังความพ่อความแม่สะเนาะลูกหลานเนาะ พ่อกับแม่นี่สิหาผู้ใหม่มาให้เลือกเอาผู้รอๆ
นั่น เออ
เอาผู้รวยๆคือเอ่ยเนาะลูกหลานเนาะเนาะรจนาเนาะ
ฟังความพ่อความแม่ได้ลูก
เสด็จแม่เพคะโรจนาของไปแล้วจังไหนโรจนาเก่าขึ้นบนในดอกเพคะเสด็จแม่โรจนาหักไอ้งอกไปแล้วเพคะ
เฮ้ย เฮ้ย ได้ไปลงได้ไปลงเปล่าแม่
ทำใจดีๆไปก็พอ
เสด็จแม่
ไปละบ้านนี้
ว้า
วิลาวันลุงล่ะ
ได้ไปลง
อ้าว
เอาแม่เจ้าขอไปพักผ่อนก่อนไป
ทหาร
โอ้ย ไปลงละบ้านนี้ โอ้
เสด็จแม่
รจนา เจ้าบ่ต้องเลยรจนา
ว่าแล้ว
สิ่งที่เจ้าทำลงไปนะเห็นบ่รจนา เสด็จพ่อเสด็จแม่เสียพระทัยสำใด
โอ้ยเนาะ
สร้างเสด็จแม่ไปพักก่อนนะเพคะ
เสียแรงเสียแรงเสด็จพ่อเสด็จแม่เกณฑ์ชายหนุ่มจากหลายบ้านต่างเมืองไม่ให้เจ้าเลือกเจ้ากับบอลเลือก
เออ
เจ้าไปเลือกอย่างนะหารูปก็ชั่วตัวก็ดำ
มักไผมักมันเนาะ
ไปแต่ละตนพระธิดาเนาะแอม
เสด็จพ่อ
คุณพระคุณเจ้าเนาะแอมเนาะ
เพิ่นประกาศว่าอย่างว่ากับน้องคนนี้ดอกเจ้าค่ะ อาบอายอาบอายเจ้าค่ะ
รจนาลูกหลานเห็นบ่นะฮะแม่เสียใจถึงกับเป็นลมเอ้ยอ้ายก็อยากอายคนพ่อเองก็อยากอายประชาราษฎร์เบิดเมืองของเฮารจนาลูกหลานไปเอามาไล่จากไปที่บ้านขึ้นมาให้พอสลูกไป
แมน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 
เสด็จพ่อเพคะจังไหนโรจนาเก่าขึ้นบ่ได้ดอกเพคะเสด็จพ่อ
ฟังความพอดิ
รจนาอย่าว่าจังสันได้ลูกเป็นลูกนี่ต้องฟังความพ่อความแม่ถ้าหากว่าฟังความพ่อความแม่แล้วพี่สิแก่ขมอนนรกได้ลูกหลา
โอ้ยมันบ่มีดอกซูเมอร์นี่นะ มีแต่ว่าพ่อแม่บ่ฟังความลูกความเต่าผีเป่าแก้ไปกินเนื้อย่างเกาหลีอยู่ข้ามม่วงพุ่น
พี่บ้านไหนนะ เรื่องของมึง
ขออนุญาตเล่นห้องเก่าอีมันเคยเล่นเด้อ
รจนาลูกหลาน ไปมาไล่จากบอกพี่บ้านขึ้นมาให้พอสลูกไป
อีภาคมันนี่
จังไหนโรจนาเก่าขึ้นบ่ได้ดอกเพคะเสด็จ
เอาขึ้นมาเลย
นาน
นี่รจนากูว่าดีแล้วกันแล้วกูว่าให้แล้วกันแล้ว
โอ้ยว่าดีๆว่าน้ำลูก
มึงไปมักมันได้จังไหนหรือมันเป็นน้ำหมักนี่ฮะ
ไม่หัว
มานี่ฮะมึงเข้ามาในบ้านในเมื่อกูเห็นอย่างฮะ
อย่าตีกันไหมล่ะ
เอาขึ้นมาคือบอกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ หาบอกขึ้นมา กูกับมึงนี่คงบ่เป็นพ่อแม่ลูกกัน
แม่มันนี่
มาเห็นอย่าง
โอ้ย
ฮะ มึงหักมาหลายเป็นบ่
อุ้ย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 
หักมาหลายแต่งสิ่งแต่งของนี่ออกไปอยู่กับมันเลย
โรจนาบ่ไปเพคะโรจนาจะอยู่กับพ่อ
นับแต่มือนี่เป็นต้นไป กูบ่พลอยสิมีหน้ามีตาย้อนมึง กูกับมึงนี่ขาดกัน ไป
โรจนาบ่ไปเพคะโรจนา อยู่กับพ่อ
เอ้า
แม่มันไปแต่เล็ดตัวนะบัดนี้
เสด็จพ่อ
เอาพวกเขาจัดการเอง บักงอปลาวะติ
อุ้ย
สั่งบักเจียมกระร่าหัวเอาซะเลย ดำกระดำ หำกระบล่าง10 กว่าปีแล้วก็ยังดำคือเก่า
โอ้ยโอ้ย
แม่นเว้าให้ผู้ใดวะ
ว่าให้เจ้าของนี่ล่ะ
ว่าอยู่
บ่หูจักเจียมตนเจียมตัว
อ่า
เขาเป็นฮอดองหญิงเจ้าของเป็นแค่เงาะป่า
อ่า
เบื้องหน้าเจ้าของเนี่ย หน้าคือจัง
คือหยัง
ปะบูส้นเขียนนี่
แม่มันนี่
ไปเฮา
โอ้ย
เขาพักกัน
ไปไป โอ้ยเนาะไปไปปฏิดาเอ้ย พากันเข้าไปพัก ตามที่พระองค์เพิ่นมาละ เพิ่นให้หนีไปใช้ก็จำเป็นต้องไปละ
แสดงว่าต้องออกไปอยู่ป่ากับพระธิดาบ่ทออมแอม
อายปะ
พอมายังมานี่
เดี๋ยวสิพากลับไปแล้วเนาะ
โอ้
เดี๋ยวสิไปอยู่น้ำดอกปะลูกหลาปะ อาย เจ้ากับผู้หายอีหลีล่ะไอ้เงาะ
โอ้ผู้ให้มันก็มีหำเป็นของมันได้ล่ะ
มา
บ่ได้ยืมหำผู้ใดมาเป็นของผู้อื่นนี่ล่ะ
กติไปน้ำกันกับลูกทำไม
ลุงไม่ละ
เอากูจะได้ไปอยู่ป่าตินี่
นี่แม่นั่นสั่นกว่าเฮา
แน่แต่อยู่เมืองกูค้างคือสร้างไปอยู่ป่าสิบ่คือคิงคองเกี่ยวอมแอม
มาคือดอกมาคืออยู่แล้วอย่าพี่ตีเล็กถอดตัวพระเจ้าบาทได้เนี่ย
นะอย่ามาพี่
กูมาศูนย์แท้ซุ้มองค์ไส้มาดาว่าหันไหมได้ไหมแม่ล่ะก็เข้าไปซื้อๆนี่ซุ้มหำมาล่างไหมกูถามแน่มาแต่งหน้าแล้วแต่หาโมงเล่นพักอาบน้ำบอส
ไม่ว่า
ฮะกูมาศูนย์แท้
มึงบอกอยู่
เจ็ดแหมมันนี่
ไงงอมา
นี่ไผนี่
ฮะ
มึงบอกอยู่นี่ไผ
คอยนี่ละ ไปไหมครับ